นะเฮ้ยมาเริ่ม อะไรครับ ผมป้ายให้ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่อ้าวมาแล้วตอบว่า ฮะ จักรยาน
ครับ
คุณดูจากอะไรครับจักรยาน ฮะ อะไรนะอ๋อ เขาไม่ได้ดูจากล้อนะฮะเขาเป็นเหมือนชื่อยี่ห้อจักรยาน
L L L A Bicycle เคยได้ยินไหมฮะ ครับ
โอเคและจักรยานถูกต้องนะครับโอ้ยนี่ก็เข้าใจใบ้นะ
ครับ
เราก็เก่งนะหัวไวมาก ครับผมไปกันต่อครับ
โอ้โหวาดไงอ่ะ
และ คำที่สองครับคำที่สองพร้อมแล้วมาครับ คำที่สองครับ
วาดไงวะ
ยังไงฮะมันแบบ อ่ะคุณว่าก่อนเดี๋ยวผมช่วยไล่คุณว่าไปก่อน
ใช่ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมจะวาดมันยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ ชาวต่างชาติชอบมากมาเมืองไทยอ่ะต้องแบบนั่งให้ได้ อ้าวไปก่อน ด้านนี้ฮะ ตอบว่า รถตุ๊กตุ๊กนะครับเป็นคำตอบเดี๋ยวดูก่อนทำไมคุณถึงมั่นใจเป็นรถตุ๊กตุ๊กคุณดูยังไง คุณดูยังไง ฮะ อะไรนะ อ๋อมีหลังคาคุณดูสิ่งนี้เป็นหลังคาได้เหรอฮะ คุณดูยังไงครับเนี่ยนะฮะอ่ะแต่รถตุ๊กตุ๊กเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม เก่งเนาะดูเป็นหลังนี้ basic เลย น่าจะเป็นแบบยานพาหนะ ต้นที่เราจะคิดถึงน่ะ อะไรครับ อะไรฮะ คุณเหมือนให้เลขตามต้นไม้เลยนะฮะ
เอาใหม่ได้ไหม
ได้ไหมได้คุณสามารถลบใหม่ได้ฮะเฮ้ยแต่ตะเกียบเอาจริงๆอันนี้ง่ายกว่ารถตุ๊กๆอีกที่สนุกนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันคือยานพาหนะที่แบบเราเห็น อยู่ในชีวิตประจำวันนะ อ่ะยกมือแล้วครับคุณอ้อยครับตอบว่า
รถยนต์
เราไม่ต้องลง detail เรื่องของ แบรนด์เขาตอบว่า
รถยนต์
รถยนต์และรถยนต์ครับอ๋อที่คุณวาดโลโก้ใช่ไหม
ครับ
คุณวาดโลโก้ของแบรนด์ต่างๆและ
ครับ ครับ
รถยนต์ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเค ยานพาหนะ สิ่งนี้ เรามักจะพบเจอ ตามอุ้ยไอ้ก่อน
เรือดำน้ำ
คุณพลอยครับอ๋อ
โอเคก็ยังดูดีหน่อย
นี่สารภาพผมนึกว่าเป็นขวดชนิดรอนะอย่าลืมยกมือก่อนนะคุณดีคุณเทล
โอ้ย
ขอให้โชคดี ครับไม่ใช่หมายถึงคุณนะหมายถึงคุณครับ
วาด
ขอให้โชค
วาดไม่ดีเนี่ย ความหมายจะเปลี่ยนเลยนะฮะครับ
สุ่มเสี่ยงเนาะ โอเค หาละเตรียมตัวนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ เฮ้ย เอาละครับ
เงาะค่ะ
ฮะ
เงาะ
แต่กี้เชิญมาแล้วนะ
เงาะเงาะ
แต่พอเห็นปุ๊บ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 ตอบว่า
เงาะค่ะ
เงาะเนาะและเงาะใช่ไหม เงาะไหม และเงาะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
มองให้เป็นเงาะอย่ามองเป็นไข่พลูโตนะฮะ เป็นเงาะนะครับ
เงาะเงาะ
ครับ
โอเคนะครับคุณเบลหนึ่งคะแนนนะ อ่ะไปกันต่อครับคำที่สอง โอ้
ก็ยังไม่หมดกับอะไรแบบ
ครับ
ฮึบ ฮึบ
คือผลไม้อะไรครับใครก่อน
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
คุณนีครับ
ทุเรียนค่ะ
ตอบว่า
ทุเรียน
ทุเรียนนะครับสารภาพของคุณเป็นปลาดาวฮะ และทุเรียนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ1-1เสมอกัน
คือเราอ่ะอยากให้ผู้ที่แบบเขาไม่ได้มางานในวันนี้อ่ะเขารู้สึกเสียดายจังที่ไม่ได้มา เพราะฉะนั้นน่ะรูปเกมที่เราเล่นอ่ะเราก็รู้กันแค่ในนี้ก็ได้นี่ใช่ไหม ให้คนที่เขาไม่ได้มาแบบเฮ้ยเสียดายจังเลยอยากมาร่วมสนุกจังเลย
ไม่ทันแล้วฮะไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทันแล้วฮะ
ครับต่อเลยครับ
ไม่ทันแล้วฮะคือนะฮะ
ครับ
ไปกันต่อ
ผลไม้นะผลไม้
ครับ อะไรอ่ะ อ๋อ หุย ตอบว่า Apple นะครับโอ้โหเขียนแบบมาเป็นชื่อแบรนด์มาเลยนะครับและ Apple นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
กลัวเดี๋ยววาดไม่ดีทายเป็นส้มอีกครับ
เท่าไหร่ละ2-1คุณเบลนำอยู่ นะครับถ้าข้อนี้คุณเบลตอบถูกเข้ารอบเลยใช่ไหมคุณดีสู้ๆนะโอเค
โอเค วาดไงดีวะโอเค
นะฮะ
ลองดูนะฮะ
คำที่สี่โอเค มาพร้อมแล้วเริ่มครับ
ฮึบ
คำที่สี่ครับพร้อมแล้ว
ฮึบ
หน้าตาคุณสองคนดูเครียดมากเลยนะฮะคุณสองคนดูเครียดมากเลยฮะ
ไม่ได้หรอ ไม่ได้เลยนะ
อะไรอ่ะ มันคือแบบ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
มันไม่ได้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยลักษณะ เหมือนคนนี้ไหมใช่ไหมคุณดี มาและคำสุดท้ายครับตัดสินนะว่าใครจะเข้ารอบต่อไป ง่ายเลย ผลกลมๆแบบนี้ มีไม่กี่อย่าง
โอเคยังนึกไม่ออกใช่ไหม
เติร์ดเติร์ด อะไรอ่ะ เฮ้ย
ส้มค่ะ
ด้านนี้ตอบว่า โอ้โห โอ้โห
ครับ
inter fan จะงงไหมฮะ This is a orange stop โอเค orange stop
ส้มหยุด
นะฮะนั่นคือส้มหยุดคำตอบคือส้ม